สำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่ใช้รถรุ่น Veloz อยู่นะ Toyota Veloz นะครับ ต้องการทราบว่าวิธีนะครับผมที่จะทำการปิดระบบป้องกันการออกนอกเลนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันไม่มีสัญลักษณ์เลย นะครับผม ดูฮะไม่มี นะครับผมไม่มีปุ่มปิดสัญลักษณ์ตัว ระบบป้องกันการออกนอกเลนนะฮะ แต่ ระบบนี้สามารถปิดได้ครับผมโดยมันจะอยู่บริเวณหัวเข่านะครับ บริเวณหัวเข่าฝั่งผู้ขับนะครับเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ฮะ นี่ครับผมเป็นสัญลักษณ์ตัว ป้องกัน นะครับ เป็นสัญลักษณ์ตัวป้องกันก่อนการชนนะครับเมื่อเรากดสวิตช์นี้เข้าไป นะฮะดังติ๊ดๆนะครับ Lane Departure Alert หรือระบบป้องกันการออกนอกเลนก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเราต้องการเรียกการใช้งานกลับมาคืนก็ง่ายนิดเดียวครับกดปุ่มเดิมครับปุ่มเดียวกันครับ ระบบป้องกัน ก่อนการชนครับกดเข้าไป นะฮะตัวนี้ฟังก์ชันก็จะเกิดขึ้นมานะครับผม ระบบป้องกันการออกนอกเลนก็จะกลับขึ้นมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเช่นเดียวกันนะครับเวลาที่เรา turn off ดับเครื่องยนต์ นะฮะ แล้วเราสตาร์ทเครื่องยนต์กลับมาใหม่นะครับระบบนี้จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมเช่นเดียวกัน ระบบนี้ก็จะกลับมา ทำงาน เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ